พี่โจนัสอยู่ไหมคะ
โจนัส
เฮ้ย
ใครโทรมาทำไมถึงเป็นเสียงผู้หญิงผู้หญิงไม่ฟัง
นิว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 ฟังพี่ก่อน
เมื่อไหร่พี่จะเลิกเจ้าชู้สักที
ก็พี่เป็นคาสโนว่าจะให้เลิกเจ้าชู้ง่ายๆมันก็ไม่ได้แล้ว
เราเลิกกัน
นิว
เอามาไม่ต้องใช้แล้วยิ่งใช้ก็ยิ่งหล่อสาวๆติดตึม
เฮ้อไม่น่าเกิดมาหน้าตาดีเลยเราว่าแต่ใช้เจลครีมศรีจันทร์และหน้าชุ่มชื้นดีจริง คืนนี้เอาแก้มนุ่มๆไปให้สาวๆจับดีกว่า <laughs>
ร้องไห้88 ล้านรอบแล้ว สุดท้ายก็กลับไปหาเขาอยู่ดี
ไม่กลับยังไงรอบนี้ฉันก็ไม่กลับไม่กลับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่กลับ
ไม่เชื่อ
ฉันไม่กลับ
ไม่เชื่อ นั่นไงโทรมาง้อแล้ว
อะไร ซื้อโกโก้ปั่นมาให้เหรอ โอเค โอเค
ว่าแล้ว
อะไร ฉันก็แค่จะกลับไปกินโกโก้ปั่นไปกันนะวิธี
เฮ้ย แท้แด
พี่ซื้อมาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย
ก็พี่เห็นนิวใช้ทุกวันไงครับ
พี่อะรู้ใจนิวที่สุดเลย นิวจะทาเจลครีมศรีจันทร์ทุกวันหน้าจะได้สวยฉ่ำเด้ง คนไหนยิ่งพูดว่านิวไม่เหมาะสมกับพี่
อย่าไปสนใจเลยที่รักหึขนาดอากาศหนาว หน้านิวยังไม่แห้งเลยนะเนี่ย
ก็นิวใช้ตัวนี้แหละ เจลครีมหน้าฟูกู้ผิวแข็งแรง ล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน 72 ชั่วโมงเลยนะ
นิวสวยที่สุดแล้วครับสำหรับพี่ เฮ้ย
ใครทักมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่เชื่อ เอามาดู
ไม่นะ
เชอรี่เป็นใคร
เชอรี่เป็นหอยชนิดหนึ่ง
โจนะ
โอ้ย
คนเลือกคนหล่อมาเป็นแฟนแท้ๆถึงได้เจ็บซ้ำๆแบบนี้
รอบนี้ฉันไม่ออกความคิดเห็น
ฉันจะเลิก
แต่ยังนะ
รอบเนี้ยฉันจะเลิกจริงๆ
หวังว่ารอบนี้ฉันคงไม่ได้กินอาหารหมานะ
ฮะเธอชอบกินอาหารหมาเหรอ
เฮ้ย
ทำไมแก้มพี่โจนัสนุ่มจังคะ
พี่ใช้เจลครีมศรีจันทร์ครับช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ถ้าน้องเออยากผิวนุ่มเหมือนพี่ก็ลองใช้สิ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
แอบเอาของแฟนมาใช้เหรอคะ
หืม พี่ไม่มีแฟนครับ
โจนัส
ดีนิว
ผู้หญิงคนนั้นใครคะพี่โจนัส
ฉันเป็นแฟนของพี่โจนัส เธอนั่นแหละเป็นใคร
ฉันก็เป็นแฟนพี่โจนัส
ว่าไงนะหน่อยนะ
จะตบฉันเหรอ
ปล่อยแฟนฉันทีนี้นะ
นี่แฟนฉัน
แย่งแฟนฉันเหรอพี่โจนัสแฟนฉันนะพี่โจนัสแฟนหน่อย
อย่าตีกัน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 เออ
แฟนฉัน
นะ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
นี่พี่บอกว่าไม่มีแฟน
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้พอกันที
เลิกเสียน้ำตากับผู้ชายเจ้าชู้ได้แล้ว
ก็ฉันรักเขา
ลองดูดีๆอาจมีคนที่รักและจริงใจกับเธออยู่แถวนี้ก็ได้
อยู่ไหนอะ
ลองหันมาทางขวา
ขวา ไหนอะ
โอ้ยอยากจะบ้า
พรุ่งนี้มีนัดดูตัวกับคุณพีเจ้าของบ่อน้ำมันนะ
แม่แต่หนูไม่ได้ชอบเขาหนูไม่แต่ง
ไม่ได้ลูกเพื่อนแม่เขาแต่งกันหมดแล้ว จะให้ชาวบ้านเข้ามานินทาว่าลูกสาวฉันเนี่ยขึ้นคานเหรอ
ไม่แต่งยังไงหนูก็ไม่แต่ง
หนูต้องแต่งแต่ง
ไม่ โอ๊ะ
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ พอเป็นที่นี่รับสมัครคนสวนตอนนี้ยังรับอยู่ไหมครับ
มาสมัครคนสวนเหรอชื่ออะไร
ชื่อโจนัสครับ
โจนัส ฉันเป็นลูกสาวเจ้าของร้านนี้ ฉันมีงานให้เธอทำได้เงินดีกว่าคนสวน สนใจไหม
เอ้ย เอ้ย
ดีใจอะไรพี่โจนัส
พี่ได้เงินมาจ่ายค่าเช่าห้องแล้วนะ
จริงเหรอ เราจะไม่โดนไล่ออกแล้วเหรอพี่
ใช่ พี่ได้งานทำแล้ว ต่อไปเราจะมีเงินใช้กันแล้วนะ
พี่ไปสมัครงานอะไรทำไมได้เงินเยอะจัง
เอองาน
นี่โจนัสแฟนหนูค่ะแม่
สวัสดีครับ
ฮะ แฟน
ใช่ค่ะ ต่อไปแม่ไม่ต้องบังคับให้หนูไปแต่งงานกับคุณพีบ่อน้ำมันแล้วนะคะ
เธอเป็นใคร ลูกเต้าเหล่าใคร มีหัวนอนปลายเท้าไหม
เออผมเป็นเจ้าของร้านขายพวงมาลัยครับ
พวงมาลัย
หมายถึงเป็นเจ้าของร้านขายพวงมาลัยรถยนต์ส่งออกทั่วประเทศเลยนะคะ คุณแม่
ฮะ จริงเหรอ
สบู่นกแก้วหมดนี่ เข้าไปซื้อร้านนี้ดีกว่า
เราไปดูฤกษ์แต่งงานกันเลยไหมล่ะโจนัส
แต่งเลยเหรอคะคุณแม่
พี่โจนัส
เออเอ้ย
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่ไม่รักเอยแล้วเหรอ
เอ้ยฟังพี่ก่อน ฟังพี่อธิบายก่อน
ไม่
เอ้ย เอ้ยฟังพี่ก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เอ้ยคิดนะ
ไม่ฟัง เราเลิกกัน
เอ้ย
โจนัสเราขอโทษนะ
นี่เธอไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วเหรอ ผ้าฉันยังไม่ได้ซักเลยนะ ลูกก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อไหร่เธอจะกลับมาสักที นางชมพู่ นั่นแกจะไปไหน ไปล้างจานเลยนะ จานกองเต็มหลังบ้านเลย แล้วก็ไปเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดร้านให้ฉันด้วย แกจะไปไหนนางชมพู่
หนูจะไปจากที่นี่
อย่างแกจะมีปัญญาไปที่ไหน นางเด็กไม่มีแม่
เขาก็จะไปอยู่กับแม่เขาไง
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นแม่ของชมพู่ แล้วก็เป็นเมียเก่าของมิตรทีนไงคะ
ฮะ เมียมิทีน
วันนี้ฉันจะมารับลูกฉันให้หลุดพ้นจากคนใจร้ายอย่างพวกคุณ คุณเองก็มีลูกเหมือนกัน น่าจะนึกถึงจิตใจของเด็กคนนึงบ้าง และถ้าลูกคุณโดนกระทำแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง ไปลูกอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คุณจะเอาผู้ชายที่กินแต่เหล้าไม่สนใจลูกเมียแบบนี้มาเป็นพ่อของลูกอยู่เหรอคะ ชมพู่แล้วยายอยู่ที่ไหนอะลูก
ยายไปบวชชีอยู่วัด แล้วตอนนี้เราจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะคะแม่
แม่ขายของออนไลน์เก็บเงินซื้อบ้านใหม่ แล้วแม่ก็มีรายได้พอที่จะรับหนูกับยายไปอยู่ด้วยแล้ว
จริงเหรอแม่
ไปะเราไปหายายกันนะ
กลับมาแล้วนาดาลูกพ่อ อะไรวะ
จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ลูกฉันมีพ่อขี้เหล้าแบบแก
เอาลูกมา
ลูกฉัน ฉันเลี้ยงเองได้
เฮ้ย แล้วฉันจะไปอยู่ไหนวะ เอ้ยบ้านก็ไม่มีจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
วันนี้อากาศดีจังเลย
แม่ครับ
มิทีนทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ผมถูกได้ออกจากงาน ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีบ้านอยู่
นี่แหละเนาะชีวิตคนเรา
ผมขอมาอยู่ที่วัดนี้ได้ไหมครับ
อยู่ได้เจ้าอาวาสท่านใจดี แต่ต้องช่วยงานที่วัดนะ
ครับ
มิทีนมิทีนเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ให้หน่อย
ครับครับ
มิทีน มีกับข้าวเหลืออยู่โรงครัว หิวก็ไปเอามากินนะ
ครับครับ
แม่
เอานิวไปไหนมาลูก
แม่มั่นใจเหรอว่าจะไม่กลับไปอยู่กับนิวกับชมพู่
แม่อยู่นี่ก็มีความสุขดี แม่อยากปฏิบัติธรรม จิตใจจะได้สงบ
ถ้าแม่มีความสุขก็ตามใจแม่ละกัน แต่ถึงแม่จะอยู่วัดอะแม่ก็ต้องบำรุงหน้านะอ่ะนิวเอากันแดดกับเซรั่มของเคียโนตมาให้แม่จ้ะ
ขอบใจมากนะลูก
เนี่ยผมรดน้ำต้นมะเขือเลยนะ
มิทีน
นิวสบายดีไหมลูกเป็นยังไงบ้าง
เรากับลูกสบายดี
อย่าบอกลูกนะว่าเราอยู่ที่นี่ เราขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับเธอ
ไม่เป็นไร ยังไงตอนนี้เธอก็ได้รับกรรมของเธอแล้วแหละ
นิว เปิด ประตูหน่อย
สภาพ
ตบ เข้าไปนอนรำคาญ อะไรวะ
เลิกงานวันไหนก็ไปกินแต่เหล้ากลับตี 3ตี 4เราไม่ได้มีความอดทนขนาดนั้นนะมิทีน
สังสรรค์กับเพื่อนคลายเครียด มีปัญหาอะไรไหม เฮ้ย นิวเปิดประตูดีไหม
ออกไปจะไปนอนที่ไหนก็ไป
จากนอนในห้องนี่เป็นไรเนี่ย จะไปนอนที่ไหนเนี่ย มันตรงนี้แล้ววะ
ก็บอกแล้วไงว่า
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอลูก
แม่ทำไมมาแต่เช้าจังเลยล่ะ
แม่บอกว่ามีอะไรก็ให้คุยกันดีๆ
คุยดีแล้วมันได้อะไรแม่จะดีจะด่ามันก็เป็นเหมือนเดิม
อดทน ถือซะว่าสงสารลูก
ทำไมคนที่อดทนต้องเป็นนิวอ่ะแม่ไม่สงสารนิวบ้างเหรอนิวไม่เคยมีความสุขสักวันเลยนะแม่
ชีวิตลูกลูกเลือกเอง สามีคนนี้ลูกก็เลือกเอง เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องอดทนกับสิ่งที่ลูกเลือก ถือซะว่าสงสารชมพู่มันนะ อย่าให้ครอบครัวต้องแตกแยกเลย
ขอบคุณมากนะที่มากินข้าวเป็นเพื่อนพี่ทุกวันเลย
ผมเต็มใจครับพี่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขมาก จะค่ำแล้วผมกลับก่อนนะครับ ฮัลโหล
มิทีนเธออยู่ไหนเราต้องจ่ายค่าบ้านวันนี้นะค้างเข้ามา4 งวดแล้ว
เดี๋ยวโอนให้ครึ่งนึง
แล้วอีกครึ่งนึงเราจะไปหาจากไหน
ก็ให้เราเก็บไว้ใช้บ้างสิ
แล้วถ้าเขามายึดบ้านจะไปอยู่ที่ไหนเธอเคยคิดถึงเรากับลูกบ้างไหม
โทรมาที่ไรมีแต่เรียกเงินปวดหัว
เป็นอะไรอีกล่ะจ๊ะ
คืนนี้ไปดื่มกันอีกไหมครับพี่ปวดหัวมากเลยตอนนี้
ได้สิจ๊ะ งบไม่จำกัดอยากได้อะไรก็บอกนะ
ออกไป
มิทีนตื่นมาคุยกันก่อนสิ ปัญหาทุกอย่างเธอจะให้ทิ้งให้เราคนเดียวไม่ได้นะ ทำไมถึงมีรอยลิปสติก เธอมีผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ทำไมวันนี้แม่ไม่ปิดประตูห้อง แม่หนูหิวข้าว พ่อ พ่อแม่ล่ะ
ไม่รู้จะนอน
เอ้า เสื้อผ้าแม่หายไปไหนหมด แม่ แม่
เป็นไงบ้างคืนนี้จะกลับบ้านไหม
ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อเลยครับพี่ ไม่คิดเลยว่าเมียผมจะเป็นคนแบบนี้ ทิ้งภาระทุกอย่างก็หนีไปตัวคนเดียว อีกไม่กี่วันเขาก็มายึดบ้านแล้วนะ
งั้นเธอก็ย้ายมาอยู่กับพี่สิ
ผมมีลูกผมไม่อยากรบกวนพี่เลย
ไม่ต้องคิดมากหรอก ถึงแม่เขาจะทิ้งไปก็ช่าง เดี๋ยวพี่จะเป็นแม่ให้ลูกเธอเอง
ขอบคุณนะ ที่เข้าใจผมทุกอย่าง
แม่หนูคิดถึงแม่ แม่อยู่ไหน แม่กลับมาหาหนูได้ไหม
ชมพู่ลูก
แม่หนูคิดถึงแม่
ยายบอกว่าให้มันอดทนให้มันทำเพื่อลูก แค่นี้มันก็ทำเพื่อลูกไม่ได้ ไม่เป็นไรนะลูก หนูยังมียายนะ หนูอยู่กับยายนะลูกนะ
ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไปแบบนี้
ก็เมียแกมีชู้ไง
พ่อ
เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับพ่อมะ
แกจะพาหลานฉันไปไหน
ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ใหญ่กว่าเดิมเลย แม่ไม่ต้องห่วงหรอก ลูกผมเลี้ยงเองได้ ผมมีความรับผิดชอบพอ ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนแม่มันหรอก
ไม่ให้ไป หลานฉันต้องอยู่ที่นี่ ฉันไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น
จะไปอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวเขามายึดบ้านหลังนี้แล้ว อยู่กับพ่อไหม ไม่ต้องหรอก
ยาย หนูจะอยู่กับยายยาย
นะ
ชมพู่ไปอยู่กับพ่อนะลูก ถ้ายายว่างแล้วยายจะไปหา
แล้วยายจะไปอยู่ไหน
ยายจะไปบวชชีอยู่วัด ไม่ต้องห่วงยายนะลูกนะ
ไป ไม่ต้องร้อง ชมพู่สวัสดีแม่พีกดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกชมพู่